ครับ อันนี้ตัดเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ของ D-max ครับ Isuzu X Series ครับ อันนี้เก็บขอบให้เรียบร้อยนะครับ ไม่คมแน่ครับ ไม่บาดสีรถครับ นะครับ ตัดแล้วสวยครับ มีมิติครับ เดี๋ยวเราจะมายกใส่รถกันดูนะครับ นี่ครับ เก็บอันนี้เป็นฝาท้ายนะครับ เก็บขอบให้เรียบร้อยครับ นะครับ ไม่บาดสีรถแน่นอนครับ มันจะโค้งมนไปกับตัวรถเลยครับ นะครับ เป็นของ X Series นะครับ เดี๋ยวเรามายกใส่รถดูนะครับ ว่าใส่แล้วจะสวยขนาดไหนนะครับ ครับ อันนี้เรายกใส่ตัวรถแล้วนะครับ นี่ครับ มันก็จะเข้ากับตัวรถพอดีนะครับ ถ้าไม่ตัดมันก็จะเป็นรอยแบบนี้ครับ มันจะกินสีรถนะครับ มันจะหลุดเป็นทุกคันครับ นี่ครับ มันจะ slope เข้ากับตัวรถพอดีเลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำเข้านะครับ ปกติน้ำมันเข้าได้อยู่แล้วครับ มันเข้าตรงท้ายกระบะแม็กไลเนอร์ตัวนี้นะครับ ตามคลิปก่อนหน้าที่ผมเคยลงไว้เลยครับ แต่มันมีรูระบายทุกรุ่นครับ ไม่ขังไม่เป็นสนิมแน่ครับ นี่ครับ พอตัดแล้วรถมันก็จะดูสวยมีมิติครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ บรรทุกได้ไม่มีปัญหาครับ ตัวนี้กับของ All New Isuzu X Series นะครับ สองพันยี่สิบ ครับ สวยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เศรษฐกิจยุคนี้ใครๆก็ดิ้น